ขายที่ดินแปลงใหญ่ใจกลางเมืองแม่เหียะ ในเมืองเชียงใหม่ ใกล้ธรรมชาติ ราคาน่าลงทุน Asset Story สวัสดีค่ะ วันนี้นกจะพามาชมที่ดินแปลงใหญ่ในตำบลแม่เหียะ อำเภอเมืองเชียงใหม่ ที่ดินตั้งอยู่ในซอยถนนกว้าง ขับรถสวนกันสองเลนยาวไปถึงที่ดิน จากถนนคันคลองชลประทานเข้าไปในซอยเพียง สาม นาทีเท่านั้น มีทางเข้าออกถึง สี่ ทาง เส้นทางแรกนะคะ ถนนเส้นคันคลองชลประทาน สอง ทาง สามารถเข้าออกได้ที่ถนนใหญ่ติดกับริมปิงซูเปอร์มาร์เก็ต และทางหน้าโครงการกุลพันธ์วิว หก กับ เจ็ด อีก สอง เส้นทางเข้าออก สามารถเข้าออกทางถนนเส้นเชียงใหม่หางดง ทางแรกคือโครงการกุลพันธ์ ห้า และอีกเส้นทางหนึ่งคือถนนเมขลาประชาบำรุง หรือป้ายทางเข้าชุมชนท่าข้ามนั่นเองค่ะ ถ้าหากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ สนใจที่ดินในละแวกตำบลแม่เหียะ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ นกยังมีที่ดินอีกหลายแปลงเลยละค่ะ ราคาเริ่มต้นที่ตารางวาละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ไปจนถึงราคาตารางวาละ สามหมื่น บาทค่ะ
ที่ดินผืนนี้นะคะ ขนาดพื้นที่รวมทั้งหมดประมาณ หนึ่งไร่ หนึ่งงาน ยี่สิบสาม ตารางวา ที่ดินรูปทรงสวย หน้ากว้างประมาณ สิบสาม เมตร ตั้งอยู่ในซอยเงียบสงบ เข้าซอยเพียง สาม นาทีจากถนนใหญ่ ถนนหน้าแปลงนะคะ เป็นถนนคอนกรีต รถยนต์เข้าออกสะดวกสบายค่ะ อยู่ในแหล่งชุมชน ระบบสาธารณูปโภคครบ น้ำประปา ไฟฟ้า รูปทรงสวย ที่ดินผืนนี้นะคะ เหมาะสำหรับสร้างบ้านอยู่อาศัย หรือทำพูลวิลล่าขาย ซึ่งนกได้ลองแบ่งแปลงออกมาแล้วนะคะ ที่ดินผืนนี้สามารถแบ่งออกได้ถึง สี่ แปลง ตามภาพตัวอย่างเลยค่ะ โดยแต่ละแปลงนะคะ พื้นที่เฉลี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกถึงหนึ่งร้อยแปด ตารางวา ซึ่งพูลวิลล่าที่มีที่ดินพื้นที่ใหญ่ขนาดนี้นะคะ มักจะทำพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ สามร้อย ตารางเมตรขึ้นไป
โดยราคาขายจะเริ่มต้นอยู่ที่ สิบห้าถึงสิบแปด ล้านบาท
ซึ่งหากนักลงทุนท่านไหนนะคะ ที่สามารถทำบ้านราคานี้ได้ ยังมีความต้องการอยู่ในตลาดอยู่นะคะ หรือว่าจะแบ่งเป็นแปลง แปลงละไม่เกิน ห้าสิบ ตารางวา ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด แปลงค่ะ สามารถทำบ้านมินิมอลโมเดิร์นในราคาไม่เกิน แปด ล้าน กลุ่มนี้นะคะก็ยังมีความต้องการอยู่ในตลาดเช่นเดียวกันค่ะ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการสร้างบ้านหลังใหญ่หรือซื้อไว้ลงทุน สามารถแบ่งขายบางส่วนในอนาคต หรือสร้างบ้านหลายหลังสำหรับครอบครัวขยายได้ค่ะ
เรื่องทำเลต้องยกให้ที่นี่เลยค่ะ เพราะอยู่ในโซนแม่เหียะ ซึ่งถือเป็นทำเลศักยภาพของจังหวัดเชียงใหม่ ใกล้ร้านกาแฟ ใกล้คาเฟ่สวยๆ และยังใกล้ธรรมชาติ สะดวกสบายไม่แออัดค่ะ
ใกล้สถานที่สำคัญ ยกตัวอย่างเช่น โรงเรียนสารสาสน์วิเทศล้านนา เพียง สาม นาที จากตรงนี้เพียง สี่ นาทีถึง Royal Park ราชพฤกษ์เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ริมปิงซูเปอร์มาร์เก็ต ตลาดสดแม่เหียะเพียง หก นาที บิ๊กซี โฮมโปร แมคโคร อีเกีย เพียง แปด นาที กาดฝรั่งเพียง สิบห้า นาที โรบินสันเชียงใหม่แอร์พอร์ต สิบสอง นาที สนามบินเชียงใหม่เพียง สิบห้า นาที และยังใกล้โรงพยาบาลอีกหลายแห่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลเชียงใหม่ใกล้หมอเพียงแค่ สิบสอง นาที โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ ศูนย์ศรีพัฒน์เพียง ยี่สิบ นาที และโรงพยาบาลเชียงใหม่รามเพียง ยี่สิบ นาทีค่ะ นอกจากนี้นะคะที่นี่ยังใกล้สถานศึกษา โรงเรียนนานาชาติมากมายถึง หก แห่งเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น British Concordant International School เพียง หก นาที เชียงใหม่ Montessori International School เพียง หก นาที ปัญญาเด่น International School เพียง เจ็ด นาที Ambassador Bill Lincoln Academy เพียง สิบ นาที สาธิต International Bilingual School of รังสิต University เชียงใหม่เพียง สิบสี่ นาที
ที่ดินแปลงใหญ่ ราคาดี โลเคชั่นเด่นแบบนี้ เหมาะมากๆค่ะสำหรับนักลงทุนอสังหา หรือผู้ที่ต้องการสร้างบ้านขนาดใหญ่สำหรับอยู่อาศัย หรือสำหรับใครนะคะที่สนใจจะพัฒนาไปเป็นโครงการบ้านขนาดกลาง หรือบ้านพูลวิลล่าขายก็ทำเลดีมากๆเลยล่ะค่ะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือต้องการนัดดูที่ดิน สามารถติดต่อนกได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่ให้พลาดโอกาสดีๆในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ และคลิปหน้านะคะ นกจะพาไปชมที่ดินสวยๆในจังหวัดเชียงใหม่ที่ไหน ต้องติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ